ให้หนูกินน้ำ อย่าเป่า เงี้ยอย่าชื่นใจไหมเอาอีกเอาอีก เป่าเล่นทำไมอ่ะ ไอ้อย่าเป่าสิอย่าเป่าเอากินใหม่กินใหม่ ว้า อย่าแกล้งแม่สิ เอากินน้ำดีๆกินน้ำดีๆว้า เป่าอีกแล้วเอาเป่าเป่า โนอาจารย์แกล้งว่ะกินน้ำดีๆน่ะ เล่นใหญ่เลยอะ ไอ้เหน่งดีดเหน่งดีดเหน่งเลยชอบแกล้งนะ ค่ะวันนี้นะคะแหม่มก็มีของรางวัลนะคะมาให้เพื่อนๆทุกคนดูนะคะอันนี้ก็เปรียบเสมือนของรางวัลของเพื่อนๆทุกคนนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นรางวัลจาก YouTube นะคะเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนติดตาม YouTube นะคะก็เลย เนี่ยค่ะ ได้ของรางวัลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นคือถ้ามีคนสับตะไคร้ครบ 100,000 คนนะคะก็จะได้รางวัลแบบนี้ก็ถือว่าเป็น รางวัลของทุกๆคนเลยนะคะก็เอามาให้ดูกันนะคะแล้วก็ อันนี้ค่ะจะมาให้ดูขอบคุณสำหรับน้านกฮูกนะคะที่ส่งหนังสือ ฉันรักในหลวงนะคะมาให้โนอะนะคะ หนังสือน่ารักมากเลยค่ะแหม่มก็จะอ่านให้โนอะฟัง ทุกคืนเลยนะคะนี่ภาพก็สวยค่ะ อ่านให้โนอะฟังนะคะพ่อของเรานะคะ นี่ เล่มนี้ด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะช่วงนี้แหม่ม มาละ <laughs> ได้ยินเสียงเจ้าโนอะไหมคะ มาแล้วเอาคานมาอย่างไวเลย คือช่วงนี้ไม่ค่อยได้โพสต์อะค่ะเพราะว่าโนอะเขาไม่สบายนะคะปากเป็นร้อนใน นะจ๊ะตอนนี้กำลังจะหายแล้วนะคะเดี๋ยวแหม่มก็จะมาทำคลิปเนาะทำคลิปต่อช่วงนี้ก็จะทำคลิปเป็นพวกอาหารลดความอ้วนนะคะสูตรจากญี่ปุ่นนะคะ ก็ทำแบบง่ายๆอร่อยแล้วก็ทานก็น้ำหนักลดลงด้วยนะคะแต่ว่า เพิ่งไปได้สูตรหมักหมูนุ่มมานะคะก็เดี๋ยวจะทำด้วยเนาะทำหลายๆตัวเลยแต่ช่วงนี้เดี๋ยวให้โนอะหายก่อนนะคะ นี่กำลังซนนะชอบหนังสือใหญ่เลยค่ะก็ขอบคุณนะคะนานกฮุกที่ส่งหนังสือมาให้โนอะนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะโนอะ bye bye ก่อนยังคะลูก โนอะจัง bye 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 ดูทำหน้า bye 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 ปากเป็นร้อนในเลย ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ